ขนมจีนบุฟเฟ่บ้านคุณย่านะฮะร้านนี้อิ่มไม่อั้นมาลุยกันนี่
น้ำแกงค่ะค่าขนมจีนจานละสี่สิบบาท
ค่าขนมจีนสี่สิบบาทนะฮะแล้วมีสีน้ำแกงสามารถเติมได้เรื่อยๆเลย เรามาลุยดีกว่ามาเนี่ยอันนี้แกงอะไรฮะ
แกงป่านคร
แกงป่านคร
อันนี้แกงไตปลาค่ะ
ไตปลาเลิศเลยมา โอ้ยน้ำลายไหลแซ่บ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 
อันนี้เป็นน้ำพริกหวานค่ะ
น้ำพริกหวานอ่าก็เหมือนเป็นแบบน้ำยาเล็กๆเขาเรียกน้ำพริกเนาะ
ใช่ค่ะน้ำพริกหวาน
อันนี้พี่ก็ชอบอร่อยมันจะหอมถั่วอันเนี้ย
ค่ะ
อ่าสองช้อน
เป็นแกงกะทิค่ะ
แกงกะทิใช่ไหมฮะอ่ามา แกงกะทินะฮะ แจ๋วเลยอ่ะอันเนี้ย ขนมจีนบ้านคุณย่านะฮะร้านเด็ดชุมพร จานนี้คิดแค่ค่าขนมจีนคิดค่าขนมจีนอย่างนี้นะฮะสี่สิบบาทและน้ำยาเติมไม่อั้นเอาลุยเลยดีกว่า ไตปลาต้องลงนะฮะกับไข่ ไข่เขาคงคิดนะว่าเป็นฟองเดี๋ยวค่อยว่าเท่าไหร่ยังไงมาไตปลาลงผักต่างๆนะฮะผักดงผักดองอะไรครบเลย เอาหนีบเลยมา มาซวบเลยลุยดีกว่า อืม อร่อยมาก ไตปลาโคตรดีเลย อย่างเลิศ นี่ราดน้ำไปกับไข่หนึ่งฟอง ขนมจีนบุฟเฟ่สี่สิบบาท จริง คุ้มคุ้มจัดจัด ดูดูถ่ายใกล้ ดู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 ความไตปลา เลิศเลยลุยฮะ นี่ เป็นแบบน้ำพริกน้ำพริก น้ำพริกมันจะมีความหวานความหอมถั่วอยู่ เป็นแบบสำหรับคนที่แบบไม่ชอบเผ็ดเนาะ เด็กกินง่ายผู้ใหญ่กินดี นี่เรากินสองจานก็แปดสิบบาท น้ำยาเต็มได้ หอมมากนี่ อันนี้น้ำยากะทิ ลงไป ราด มาจวดเลย ดูดิครับ เหมือนยาป่าเลย ราดหน่อย โอ้โหรู้เรื่องเลยแบบนี้ ลุยฮะ ราดไปฉ่ำเลยไตปลา อันนี้ คุ้ม สี่น้ำยา สี่สิบบาทลุยฮะ ชุมพรร้านนี้เด็ดมากห้ามพลาดสุดยอดมากโคตรเจ๋งเลย